บริษัท Bubble Bee ของเราเนี่ยเปิดก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยจริงๆก่อนสถานการณ์โควิดคือเราอะมองถึงในกลุ่มธุรกิจที่เป็นกลุ่มทางด้านของสุขภาพเป็นหลักลูกค้าหลักของเราจริงๆเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มโรงพยาบาลเราก็เลยเปิดโรงงานที่เป็นหน้ากากอนามัยซึ่งเป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์เลยแล้วก็โฟกัสว่าเป็นในกลุ่มโรงพยาบาลเป็นหลักคือจริงๆแล้วงานหน้ากากอนามัยมันจะมี2ประเภทด้วยกันก็คือเป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์กับหน้ากากอนามัยกันฝุ่นแบบปกติซึ่งโรงงานเราเนี่ยจดตั้งเป็นโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยทางการแพทย์เลยแล้วก็ลายผลิตของเราเนี่ยก็คือเราทำเป็นระบบคลีนรูมทั้งหมดก็คือเป็นระบบความดันบวกซึ่งมาตรฐานตรงนี้ที่อย.รับรองเนี่ยก็คือเราเป็นแห่งเดียวในภาคใต้เลยที่มีเป็นโรงงานหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ที่ถูกต้องทั้งหมดเนี่ยค่ะเมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มคนที่ใช้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์เนี่ยก็คือกลุ่มหลักๆเลยก็คือโรงพยาบาลแต่ณตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นน่ะเชื้อโรคที่มันค่อนข้างรุนแรง มันปะปนอยู่ในอากาศซึ่งเชื้อโรคนี้ไม่ได้เจอในห้องทางการแพทย์หรือในโรงพยาบาลแต่มันอยู่ในทั่วไปเลยดังนั้นเนี่ยหน้ากากอนามัย ชนิด3ชั้นที่การปกป้องดีที่สุดก็คือจะเป็นทางการแพทย์ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่า เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะใช้ในการดำรงชีวิตเลยก็ว่าได้ก็เพราะว่ามันสามารถป้องกันได้ระดับสูงสุดเนี่ยค่ะซึ่งโรงงานเราเนี่ยนอกจากที่จะผลิตเป็นแบรนด์ของเราแล้วก็คือแบรนด์ Let Me Care เนาะซึ่งเราสร้างแบรนด์ตัวนี้มาตั้งแต่เปิดโรงงานเลยก็ว่าได้หลังจากนั้นเนี่ยเรามีการรับผลิต OEM ในแบรนด์ลูกค้าด้วยซึ่งณตอนนี้เขาเรียกว่านิสัยการบริโภคของลูกค้าเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะสถาบันหรือหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยหันมาให้ความสนใจหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องหน้ากากอนามัยเป็นสำคัญดังนั้นเนี่ย หลายๆกลุ่มธุรกิจก็จะมีการ สั่งหน้ากากอนามัยที่เป็นแบรนด์ตัวเองโดยภายใต้การผลิตจากโรงงาน ของเรานะคะซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มลูกค้าเลยก็ว่าได้ว่า ลูกค้าสามารถตีแบรนด์เป็นของตัวเองที่ภายใต้โรงงานของเราผลิตอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้กลุ่มลูกค้ามันกว้างขึ้นมันเป็นปัจจัย6เลยก็ว่าได้ที่ต้องใช้ในการดำรงชีวิตเพราะว่าไม่ว่าจะตัวกฎหมาย ก็ มีบทบังคับให้คุณต้องใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ วิถีชีวิตของคนก็หันมาใส่ใจแล้วก็เลือกใช้หน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเราพยายามที่จะบอกทุกคนว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากดังนั้นเนี่ยการจะเลือกใช้อยากให้มองถึงคุณภาพเป็นหลักเพราะว่ามันสามารถป้องกันคุณได้ถึง 80% ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย โฟกัสเรื่องของคุณภาพเป็นที่ตั้งอย่างเงี้ยค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ โรงงานหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ของเรานะคะ ก็คือโรงงาน Bumblebee Intertrade นะคะ ลูกค้าสามารถติดตามได้ในเพจนะคะ ชื่อเพจ หน้ากากอนามัย Let Me Care นะคะ หรือสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของโรงงานนะคะ ก็คือ 074-808-489 นะคะ ซึ่งบริษัทเราตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ